ทีมฟุตซอลทีมชาติไทย ภายใต้การคุมทีมของคาร์ลอส เซซาร์ กุนซือชาวสเปน คว้าอันดับที่ สี่ ในการแข่งขันศึก เอ เอฟ ซี ฟุตซอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสอง หรือฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศคูเวตมาครองได้ตามเป้าที่ตั้งไว้ ซึ่งในทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์เอเชียครั้งนี้ ต้องยอมรับว่าทีมชาติไทยเลือกใช้ผู้เล่นหน้าใหม่ ผสมแข้งตัวเก๋า โดยมีผู้เล่นหน้าใหม่ประเดิมลุยรายการใหญ่ระดับทวีปครั้งแรกถึง เก้า ราย เพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ระดับนานาชาติ FutsalCorner วันนี้ เราขออาสาพาแฟนฟุตซอลไทย ไปทำความรู้จักกับ ห้า นักเตะความหวังใหม่ ของทัพโต๊ะเล็กช้างศึกไทย ที่แจ้งเกิดได้เต็มตัวในศึกฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะครับ เริ่มกันที่ไอซ์ ณรงค์ศักดิ์วิงวอน แนวรับจอมแกร่งจากสโมสรห้องเย็นท่าข้าม วัย ยี่สิบสี่ ปี ที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่น ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง สาม จาก หก เกม ที่ทีมชาติไทยลงแข่งขัน ด้วยร่างกายที่สมบูรณ์ ฟิตเต็มร้อย เกมรับเล่นแบบมีวินัย วิ่งกดดันคู่แข่งแบบไม่มีปล่อย จังหวะเบียดแย่งบอลทำได้ดี ส่วนเกมรุก เติมเกมขึ้นไปสอดประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมได้แบบไหลลื่น วิ่งหาช่องเปิดพื้นที่ว่างให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ดี แม้ว่าดาวเตะจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จะเล่นตำแหน่งตัวรับ แต่ก็มีชื่อใส่สกอร์ไปถึง สาม ประตู ทำให้ณรงค์ศักดิ์วิงวอน ถือเป็นตัวรับความหวังใหม่ของทีมฟุตซอลไทย ที่จะก้าวขึ้นมาทดแทนรุ่นพี่ที่โรยราไป มาต่อกันที่บาส สราวุธผลาพฤกษ์ ดาวเตะสารพัดประโยชน์ที่เล่นได้ทั้งตัวรับและหน้าเป้า ในทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง ถือเป็นรายการแจ้งเกิดของดาวเตะจากสโมสรบลูเวฟชลบุรีอย่างแท้จริง แม้สปีดบอลจะไม่รวดเร็ว แต่เก็บบอลเหนียวแน่น คอยบัญชาการเกม ปั้นเกมรุกให้กับทัพโต๊ะเล็กไทย ส่วนเกมรับก็ทำหน้าที่ได้ดีตามมาตรฐาน ด้วยรูปร่างสูงใหญ่ จังหวะเบียดปะทะกับคู่แข่งไม่มีเป็นรอง ออกสตาร์ตตัวจริงให้กับทีมชาติไทยไปถึง สาม เกม นอกจากนี้ยังมีจังหวะจบสกอร์ที่เด็ดขาด โดยยิงได้ถึง สาม เกมติดในรอบแรก ด้วยอายุเพียง ยี่สิบห้า ปี สราวุธผลาพฤกษ์ยังสามารถพัฒนาฝีเท้าขึ้นมาเป็นแกนหลักของทีมชาติไทยได้อย่างแน่นอน จรูนเดชหมื่นเที่ยง ริมเส้นหมายเลขเจ็ดของทีมชาติไทย เล่นได้อย่างโดดเด่นเกินวัย ด้วยจังหวะการกล้าเล่นกล้าลุย สเต็ปฟุตซอลที่เหลือร้าย ดึงสเต็ปหลอกแนวรับคู่แข่ง พร้อมกับสร้างสรรค์เกมรุกให้กับทีมชาติไทยให้หลากหลายมากยิ่งขึ้น ด้วยการทำไป หนึ่ง แอสซิสต์ ส่วนเกมรับเจ้าตัวก็ลงมาช่วยแบบเต็มร้อย วิ่งไล่กดดันคู่แข่งไม่ขึ้นเกมได้ง่าย แม้จะมีจังหวะเล่นยากอยู่บ้าง แต่ฟอร์มการเล่นโดยรวม ถือว่าหม่ำจรูนเดชหมื่นเที่ยง สอบผ่านในทัวร์นาเมนต์แรกระดับเมเจอร์กับทีมชาติไทย ด้วยอายุเพียง ยี่สิบสอง ปี ยังมีเวลาให้เจ้าตัวพัฒนาฝีเท้าให้แกร่งขึ้นกว่านี้ ถ้าดาวเตะ แบล็คเพิร์ลยูไนเต็ด เก็บเกี่ยวประสบการณ์เกมนานาชาติมากพอ ก็มั่นใจได้เลยว่า เจ้าตัวจะสามารถขึ้นมาเป็นแกนหลักของทีมชาติไทยได้ไม่ยาก กฤษ อรัญสัญลักษณ์ ดาวเตะร่างเล็กวัยเพียง ยี่สิบเอ็ด ปี จากสโมสรบลูเวฟชลบุรี ขยับขึ้นมาเป็นตัวหลักของทีมชาติไทย ในยุคของคาร์ลอสเซซ่า หลังหายเจ็บกลับมาลุยศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง ได้แบบเฉียดฉิว เจ้าตัวออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับทีมชาติไทยถึง สี่ เกมจาก หก นัด พร้อมกับเป็นคีย์แมนที่คอยปั้นเกมรุกให้กับทัพโต๊ะเล็กช้างศึกไทย โดยการจ่ายบอลที่แม่นยำ ขยับหาพื้นที่ว่างได้ดี เข้าใจระบบของโค้ช เล่นเกมรุกและรับอย่างมีวินัย โดยการยิงไปหนึ่งประตู ในเกมที่เสมอกับคูเวตไปแบบสุดมัน สอง ประตูต่อสอง ด้วยอายุและฝีเท้าที่สามารถพัฒนาไปได้อีกไกล เราก็สามารถพูดได้เต็มปากเลยว่า กฤษ อรัญสัญลักษณ์ คือนักเตะความหวังใหม่ของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยหลังจากนี้ ปิดท้ายกันที่เต่าวรศักดิ์ศรีรังไพโรจน์จากสโมสรบลูเวฟชลบุรี ที่อายุจะครบ สามสิบ ปีในเดือนธันวาคมนี้ ซึ่งในศึกฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง ถือเป็นรายการที่วรศักดิ์แจ้งเกิดกับทีมชาติไทยได้แบบเต็มตัว ด้วยร่างกายที่แข็งแกร่ง สามารถบวกกับนักเตะจากอาหรับได้แบบไม่เป็นรอง ขยันเล่นเกมรับและรุก เก็บบอลเหนียวแน่น หาจังหวะพลิกเล่นบอลได้แบบชาญฉลาด แย่งบอลเก่ง บวกกับการจบสกอร์แบบเด็ดขาด ด้วยการยิงไปถึง สี่ ประตู เป็นดาวซัลโวของทีมชาติไทยในทัวร์นาเมนต์นี้ แม้ว่าเจ้าตัวจะอายุขึ้นหลักเลขสามแล้ว แต่ด้วยสภาพร่างกายที่ยอดเยี่ยม บวกกับประสบการณ์ที่สะสมมาตลอด ถึงเวลาแล้วที่เต่าวรศักดิ์ศรีรังไพโรจน์จะก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักของทีมชาติไทย เพื่อไล่ล่าความสำเร็จในทั่วเอเชีย และฟุตซอลโลกในปี สองพันยี่สิบสี่ หากชอบเรื่องราวของฟุตซอล สามารถติดตามได้ที่ช่องทางช้างศึกทุกสัปดาห์ และอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามเนื้อหาวิดีโอใหม่ก่อนใคร
เรามีบัตรช้างศึก Rabbit Card เอาใจคอบอลทีมชาติไทย กับลวดลายสุด limited ราคาเพียง สามร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรี สั่งซื้อได้ที่ Facebook ช้างศึก และไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ห้ามพลาดสินค้ามีจำนวนจำกัด